สวัสดีครับวันนี้นะครับผมขอนำเสนอนะครับผม เป็นพระนะครับ ซุ้มร่มโพธิ์นะครับ กรุเขาพนมเพลิงนะครับ จังหวัดสุโขทัยนะครับ นี่เลยนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพระที่จัดว่าสวยนะครับ และสมบูรณ์ที่สุดนะครับ องค์นี้ผมไม่มั่นใจนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆผม บอกมาว่าเป็นองค์ดาราในหนังสือสุโขทัยแน่นอนนะครับ ไม่เล่มใดก็เล่มหนึ่งนะครับ เป็นหลังลายผ้าเห็นไหมครับ สวยมากๆนะครับรอยระเบิดนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่มีรอยระเบิดนะครับ สวยจริงๆครับนี่เห็นไหมครับ หนาแข็งแรงนะครับ ผมเป็นพระที่หนาค่อนข้างหนาและแข็งแรงมากๆนะครับ เห็นหน้าตาไหมครับ นี่เลยนะครับ หน้าตาสุโขทัยจริงๆนะครับ หน้านางคางหยิกนะครับ ผมนี่เห็นไหมครับ สวยมากนะคางแหลมปิ้งเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วองค์นี้นะครับ ผิวประหลอดนะครับ ผมผิวประหลอดของพนมเพลิงนะครับ ยังมีให้เห็นนะเห็นไหมครับ จริงๆอ่ะ ถ้าทำการล้างอ่ะผมว่าทั้งองค์นะครับ ผิวประหลอดสวยงามมากๆนะครับ แต่ไม่ล้างเพราะอะไรครับ ตรงนี้นะครับ ผมถ่ายวิดีโอเนี่ยอาจจะไม่เห็นนะครับ เป็นประกายสีทองสวยมากนะครับไอ้คราบเขียวๆนะครับ เป็นคราบพวกสนิมพระบูชานะครับ ผม นะครับ องค์นี้นะครับ มีลงชาติด้วยไหมครับ นี่ลงชาตินะครับ อันนี้เป็นชาติแดงนะครับ นี่ เป็นชาติแดงนะครับ สวยจริง ๆ นะครับ ผม ในรูปนะครับ ดูว่าสวยแล้วนะครับ ดูองค์จริงยิ่งสวยกว่านะครับ ผมก็นั่งพินิจพิจารณานะครับ องค์นี้ไม่แน่นะครับ อาจจะอยู่ในองค์พระนะครับ ตรงหน้าอกนะครับ ที่มีการเจาะนะครับ ผมเจาะ เพื่อหาสิ่งมีค่านะครับ ของคนโบราณนะครับ ผมคิดว่าองค์นี้น่าจะอยู่ในนั้นหรือเปล่านะครับ ผมอันนี้ความคิดส่วนตัวของผมนะครับ เพราะว่าสวยจริง ๆ นะครับ ผม นะครับ ใครสวยกว่านี้นะครับนำมาโชว์กันหน่อยนะครับ ผมนำมาโชว์กันเลยนะครับ สวยจริง ๆ ครับ ผมเนี่ยเขาพนมเพลิงนะครับ แล้วเขาพนมเพลิงนะครับ ประวัติเขาไม่ธรรมดานะครับ ผมเป็น ยอดเขานะครับที่สร้างนะครับวัดนะครับ เอาไว้บูชาไฟนะครับ ผมทำพิธีกรรมต่างๆนะครับ ผมทางศาสนานะครับ นี่นะครับ เป็นพระที่อยู่บนยอดเขานะครับ สูงจริง ๆ แล้วสวยนะครับ เป็นพระซุ้มร่มโพธิ์นะครับ สงบนะครับ ผม นะครับ ถ้าชอบทักหาได้เลยนะครับ ผมว่านะครับ พระองค์นี้นะครับ คนที่มีบุญวาสนานะครับ ได้ครอบครองไปบูชาแน่นอนนะครับ ผม สวัสดีครับ